howto ตัวช่วยนักศึกษามาอีกแล้ว คราวนี้ใช้ เอ ไอ ในการตรวจทานแบบฝึกหัด Python กันดีกว่า เป็นไงไปดูกันเลย วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสเข้ามาสอนคลาส Python ของนักศึกษานะครับ ก็มีความคิดว่าเอ๊ะแบบฝึกหัดพวกนี้หลังจากที่นักศึกษาได้ทำเสร็จแล้วมาตรวจทานนะครับ โดยการใช้ เอ ไอ เนี่ยจะเป็นไปได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราลองมาลอง test กันนะว่าจะเป็นไง หลักๆก็คือผมอาจจะใช้ iPhone ในการถ่ายรูปโดยแบ่งเป็นแต่ละข้อๆออกมานะ โดยหลักๆนะครับ หลังจากที่ถ่ายรูปมาแต่ละข้อเนี่ยผมก็จะ crop ให้แต่ละข้อเนี่ยชัดเจนนะครับ ไม่มีส่วนเกินมานะครับ ช่วยให้ เอ ไอ เนี่ยสามารถคำนวณง่ายๆ แล้วก็เข้าไปที่ Bard Google นะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนไส้ในเป็น Gemini นะ เก่งขึ้นเยอะเลย
พอเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ป้อน prompt โดยการแนบรูปของเราเข้าไปเลยนะ ก็คือรูปที่ถ่ายตะกี้นะครับป้อน
เสร็จแล้วเราก็
prompt เข้าไปคร่าวๆนะครับว่าช่วยหาคำตอบให้หน่อย แล้วเราก็กดใช้งานได้เลยนะครับ เรามารอดูนะครับว่า
ว่า เอ ไอ Gemini จะสามารถให้คำตอบได้แบบบางคนอาจจะเอ๊ะทำแบบนี้เด็กจะไม่ได้ความรู้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ผมแนะนำให้เด็กใช้ในการตรวจทานคำถามคำตอบเฉยๆนะครับว่าแล้วคำตอบก็ออกมาแล้วนะครับ
นะครับ ก็จากในภาพเลยจากโปรแกรมในภาพนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ z เท่ากับ สาม z น้อยกว่า x นะครับ แล้วมีการอธิบายนะฮะสำคัญเนี่ยการทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้เป็นการเช็คคำตอบไปในตัวนะครับ โอเค ถ้าถูกใจคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้กันไว้นะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ